คนสวยค่ะ อุ๊ยตายอุ้ยตกลงลงซ้ำตำพริกแกงค่ะ สิแกงส้มค่ะมื้อนี้ แกงส้มปลาช่อนค่ะ ตำใส่กันอะไรนี่ตำปลาช่อนใส่เลย อืม พริกแกงค่ะพริกแกงเบิ่งที่ค่ะ แดงๆนี่อ่ะ ให้เบิ่งค่ะ ตำแล้วแล้วนี่ก็ลงต้มปลาอยู่ค่ะนี่ อ่ากำลังต้มปลาอยู่เนาะ กดตรงๆ ตักขึ้นก่อนเด้อ จะเอาพริกแกงใส่ ตักปลาช่อนที่ต้มไว้เอาขึ้นก่อน งานมันกะสิ ถ้าบ่ตักขึ้นเพิ่นกะสิเปื่อยสันตัว จะเอาผักลงให้ เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอยู่เด้อนี่ค่ะ แบบแซ่บเด้อค่ะนี่บางทีปลาช่อนมี ปลาบางใหญ่ตัวบางใหญ่ปลาช่อนสดสด แกงส้มปลาช่อนค่ะใส่ผัก เดี๋ยวจะให้เบิ่งผักผักมีหลายอย่าง ปลาขึ้นจากน้ำก่อน อืม เบิ่งดิค่ะผม ไอห่อนห้วยห้วย ปลาช่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้พริกแกงตำแล้ว <laughs> เอาลงสิโลด พริกแกงที่ตำแล้วนะคะนี่ นี่พริกแกงที่ตำแล้วที่เอาใส่หม้อ ยับ เบิ่งเด้อยับกล่องมีอีกจักหน่อยเนาะ ที่สิชัดแม่นบ่ ชัดบ่ซ้ำนี่ นี่หม้อห้วนห่วยอยู่ นี่ยับไปก่อน สิตักให้เบิ่งเลยนี่ นี่ค่ะ พริกแกงเดี๋ยวลงหม้อนี่เลย อ่ะ เห็นบ่หม้อห่อนนี่ล่ะ ขวด ขวดหม้อให้เบิ่งอ่ะยกจักน้อยเนาะ จังสิเห็นนี่เด็กแดงนี่ เห็นบ่คะพี่น้องเห็นบ่ฮะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะนี่ ใส่พริกแกงแล้วค่ะ ปลานี่ก็ตักออกไปแล้วค่ะ คนให้มันเข้ากัน ผักล้างไว้แล้วเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งผักอีกสักหนึ่งเนาะ อ่า ตั้งไว้นี่ก่อน อืม อันนี้ก็คือปลาต้มสุกแล้ว เอาตั้งไว้นี่ก่อน จะไปเอาผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเดือดเต็มที่แล้ว ต้มผักที่ค่ะผักหลายๆมีทั้งกะหล่ำปีผักกระจ้อน แล้วก็ดอกแค่ขาวค่ะ ดอกแคเรานี่แหละ อืม ใส่เลยเนาะค่ะเนาะนี่ ใส่เลย แกงส้มค่ะวันนี้แกงส้มปลาช่อนค่ะนี่ กระเจี๊ยบก็มีเลยค่ะนี่มีทั้งกระเจี๊ยบทั้งดอกแค่ กระเจี๊ยบกับดอกแค่ตัดมาแล้ว ใส่ทั้งหมดนี่แหละ กินผักซะหน่อยซิเนาะค่ะเนาะ โอ้โหน่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง พริกแกงกะ ซื้อมาอยู่กะแต่กะตำเครื่องซะอีกค่ะ บ่ได้ให้เบิ่งตอนเครื่องตำ เปล่าเฮ็ด ตำแล้วอ่ะสุกแล้ว อ่า พูนผักเบิ่งแหน่พี่น้อง น่ากินมากๆเลย อืม ไหม ลงแล้วนะ ลงน้ำปลาแล้ว เหลือน้ำตาลยังไม่ได้ใส่ อืม ปลาต้มสุกแล้วเราก็จังสิเทใส่ค่ะนี่เบิ่ง น่ากินบ่คะ โอเคเดี๋ยวรอเพิ่นเดือดกันเนาะ เอาผงฟุ้งฟิ้งใส่หน่อย ชูรสค่ะ ค่ะ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล มะขามเปียกบ่ได้ใส่ใส่บักสัง น้ำตาลด้วยค่ะดีเด้อ ค่ะสองช้อน โอ้ น้ำปลา ตาช่าง <laughs> ช่างมันค่ะ ใส่น้ำปลาก่อน อ้าวทัพพีหนึ่ง เพราะว่าใส่เกลือไปแน่แล้วเนาะ อ่าเดือดค่ะ กำลังเดือดหม้อกำลังเดือดค่ะ ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้ อ่อนห้วย คนได้ค่ะเพราะว่าปลาเอาออกไว้แล้ว ต้มปลาให้สุกก่อน โขลกปลาใส่กับพริกแกงแล้ว สองท่อนใหญ่ จะได้ข้นๆมีปลาช่อนอยู่สองตัวใหญ่ค่ะ โลละร้อยเขามาขายให้ปลาช่อน นานะคะ เอาชิมเนาะ แซ่บมากค่ะ รอให้ผักสุกเดือดอีกนิดนึง ก็เทปลาลงได้เลยค่ะ เนี่ย น่ากินไหมคะ รอให้เดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเค เอ้ยเอาผักปลามาปิดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเลย ปิดสักนิดนึง รอสวัสดีนะคะ